สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ เจ็ดร้อยสิบแปด กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องเครื่องรางนะครับของสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้จะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับสำหรับกติกาของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงนะครับให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้เรียงไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อนะครับคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับเขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็เหมือนทุกทุกครั้งนะครับผมก็คือจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับผมพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะเริ่มกันที่นะครับผมรายการหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้เลยนะครับ สำหรับนะครับผมหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับเป็นพระรอดนะครับผมกรุมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สำหรับพระรอดรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมองค์นี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระรอดกรุมหาวันนะครับพี่ๆ เจ็ดร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับพระเนื้อดินนะครับผมลองดูลองชมผิวองค์นี้กันดูได้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระรอดกรุมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูตรงใต้ฐานอีกทีหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้ผมลืมลงกล้องให้ดูนะครับ รูปภาพสามารถขอดูกันได้ทุกรายการนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นรายการที่สองนะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมรายการนี้นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่สองนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมถ้าหากว่าสนใจองค์ไหนนะครับ ติดต่อเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม พระสมเด็จนะครับผมรายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับเป็นรายการที่ สองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับนี่นะครับ ถัดมานะครับผมรายการหมายเลขที่สามนะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นนะครับหลวงปู่ทิมนะครับผมก็จะมีเป็นเหรียญนะครับ นี่นะครับอันนี้วัดน้ำคูเก่านะครับพี่นี่นะครับ งานฝังลูกนิมิตนะครับผมแล้วก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นลูกอมนะครับผมนี่นะครับ สำหรับชุดนี้นะครับผมชุดนี้ผมขออนุญาตเปิดให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบนะครับจะอยู่ในเลี่ยมเก่าเลยนะครับพี่ๆอาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับแต่ขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่เหรียญกันก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญออกวัดน้ำคูเก่านะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับในงานฝังลูกนิมิตนะครับผม หลวงปู่ทิมนะครับ รุ่นอรหันต์นะครับผมนี่นะครับสัมพุทโธนะครับผม สำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมชุดนี้นะครับผม นี่นะครับเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้จะเป็นลูกอมนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมรายการนี้นะครับ รายการที่สามนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นรายการที่สี่นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ หมายเลขสี่นะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมนี่ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับแล้วก็นี่จะเป็นจอบนะครับ นี่นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมรายการที่ สี่นะครับผมชุดนี้นะครับเปิดให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับอาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมด้านหลังนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ใต้ฐานนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นเหรียญนะครับผมเป็นเหรียญจอบนะครับนี่นะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สี่นะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามมากันได้เลยนะครับพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมรายการที่ห้านะครับอันนี้จะเป็นตะกรุดนะครับ หลวงปู่ศุขนะครับผมผมมีสองดอกนะครับพี่ๆสองดอกนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคาคู่นี้นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับตะกรุดนะครับผมหลวงปู่ศุขนะครับนี่นะครับ เป็นตะกรุดทองแดงนะครับพี่ๆคู่นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับห้าร้อยบาทนะครับแต่ขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่ ดอกแรกกันก่อนนะครับผมเนี่ยนะครับหลวงปู่ศุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับพี่ๆเปิดให้ในราคานะครับ นี่นะครับ คู่กันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ จะมีสองดอกนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นอีกดอกหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผมได้มาพร้อมกันก็ขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้นะครับพี่ๆ พร้อมกันเลยนะครับผมเป็นตะกรุดนะครับ นี่นะครับตะกรุดหลวงปู่ศุขนะครับพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ ห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ คู่นี้ห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่หกนะครับอันนี้จะเป็นปากกาหมอนะครับผมนี่นะครับ มีดหมอนั่นเองนะครับผมอยู่ใน แบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นด้ามไม้นะครับผมนี่นะครับตรงนี้เป็นฝักไม้นะครับ ปากกาหมอนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นผมไม่แน่ใจว่า ของเกจิคณาจารย์ท่านใดนะครับพี่ๆนี่นะครับ สำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูที่เอ่อที่ด้าม ด้านในกันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่นะครับสภาพนะครับผมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้นะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับปากกาหมอนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับท่านใดชอบไปแล้วก็จะได้รับแบบนี้เลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมราคานี้ส่งให้ฟรีนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการที่หกนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็ รีบติดต่อรีบสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับผมติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับถัดมานะครับผมรายการที่เจ็ดนะครับอันนี้จะเป็นนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับเป็นพระปิดตานะครับชุดนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับผมพร้อมกล่องเก็บแบบนี้เลยนะครับชุดนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเป็นปิดตาเชือกนะครับผมนี่นะครับ เนื้อผงเชือกถักนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่เจ็ดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนำองค์พระออกมาลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับผม นี่นะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมสี่ร้อยเอาสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่นะครับ พิเศษให้เลยนะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่ผมเปิดแบ่งปันให้คู่กันนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นองค์ที่สองนะครับ นี่นะครับผมราคานี้จะได้พร้อมกันเลยนะครับพี่ๆพร้อมกล่องเดิมที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผม สนใจหมายเลขไหนนะครับสนใจรายการไหนก็สอบถามนะครับ เข้ามานะครับผมพูดคุยนะครับกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ เจ็ดนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับถัดมานะครับเป็นพระสังกัจจายนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับผมรายการที่ผมไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ สำหรับนะครับผมพระสังกัจจายองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับพี่สี่ร้อยบาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับ พระสังกัจจายนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับผม ใต้ฐานนะครับนี่นะครับ เป็นเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขแปดนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขเก้านะครับพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เป็นพิมพ์นาคปรกนะครับผมรายการนี้นะครับเปิดให้ในราคาเอาสามร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้นะครับผมเป็นพิมพ์นาคปรกนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับเป็นพญานาคนะครับพี่ๆลองดูลองชมผิวกันดูได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปิดให้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับ รายการที่เก้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่ๆหมายเลขสิบนะครับวัดจุฬามณีนะครับผมต่อโค้ดนำฤกษ์นะครับปีสี่ห้านะครับพี่รายการนี้เปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับ เป็นเหรียญนะครับผมท้าวเวสสุวรรณนะครับนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่เปิดให้ในราคานะครับผม นี่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับท้าวเวสสุวรรณรายการที่สิบนะครับผม นี่นะครับสมุทรสงครามนะครับ ปีสองห้าสี่ห้านะครับ วัดจุฬามณีนะครับผมท้าวเวสสุวรรณรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นนะครับผมอ่าอันนี้เป็น พระชินราชนะครับผมพิมพ์อินโดจีนนะครับเป็นเนื้อเปียกทองนะครับพี่ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อโค้ดตรงใต้ฐานนี้ด้วยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับ สำหรับนะครับผมพระชินราชนะครับผมเนื้อเปียกทองนะครับห้าร้อยบาทนะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม รายการหมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับห้าร้อยบาทนะครับเท่านั้นเลยนะครับผมใต้ฐานต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสองนะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อเงินนะครับผมองค์นี้นะครับวัดดอนยายหอมเป็นเหรียญเสมานะครับองค์นี้เปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับเหรียญเสมานะครับ นี่นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับเป็นรายการที่สิบสองนะครับผมเปิดให้ในราคา ห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมรายการที่สิบสามนะครับผมใน อี พี นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผม พิมพ์เจ็ดชั้นนะครับพี่องค์นี้นะครับเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จรายการที่สิบสามนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับนะครับผมพระสมเด็จหมายเลขที่สิบสามนะครับผมใน อี พี นี้เลยนะครับ ชมให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจกันได้นะครับ ทุกองค์นะครับผมผิวสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับถัดมานะครับผมเป็นเครื่องรางนะครับผมเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมนะครับผมนี่นะครับเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่เขี้ยวเสือรายการนี้นะครับ ปล่อยให้พร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการที่ สิบสี่นะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับ เป็นเสืออ้าปากนะครับพี่ อยู่ในเลี่ยมคำว่าเฮงนะครับถัดมานะครับผมเป็นเสือนะครับผมอันนี้ หลวงพ่อวงนะครับพี่เสือหลวงพ่อวงนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ เอาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับเป็นเสือเนื้อโลหะนะครับผมหลวงพ่อวงนะครับ นี่นะครับ ลองดูกันได้นะครับผมเสือหลวงพ่อวงรายการที่สิบห้านะครับ ขออนุญาตขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นพระ หลวงพ่อโตนะครับพี่นี่นะครับ หลวงพ่อโตนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมเอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับ หลวงพ่อโตนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สำหรับรายการที่สิบหกนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมพระหลวงพ่อโตรายการนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆผิวนะครับผมสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับมีให้รับชมนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามานะครับตามช่องทางที่ผมได้ขึ้นไว้ให้เลยนะครับผม ไลน์ แอดนะครับหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ดี คิว นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ส สองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับเจริญพรบนนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อคูณรายการนี้เปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับเจริญพรบนปีสามหกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมองค์นี้เลยนะครับ อยู่ในเลี่ยมเป็นเลี่ยมพลาสติกกันน้ำเก็บผิวไว้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆรายการที่สิบเจ็ดนะครับเมตตามหานิยมนะครับ นี่นะครับวัดบ้านไร่นะครับ สองห้าสามหกนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระผงของขวัญนะครับพี่ๆรายการที่สิบแปดนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับ นี่นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทนะครับผมองค์นี้เลยนะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับสภาพผิวนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพระผงของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับผมห้าร้อยบาทเอาสี่ร้อยบาทนะครับพี่ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมเป็นปิดตานะครับยันดวงเล็กนะครับเนื้อเกสรนะครับองค์นี้หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหกร้อยห้าสิบนะครับสำหรับพระปิดตานะครับผมยันดวงเล็กนะครับ ฝังตะกรุดตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมองค์นี้เลยนะครับ นี่นะครับท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับ นี่นะครับพี่ๆ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหกร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้เลยนะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำสวยๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้หกร้อยห้าสิบนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญนะครับหลวงพ่อแดงนะครับปีสองห้าศูนย์สามนะครับพี่ นี่นะครับเป็นเนื้อรมดำนะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับพี่ๆท่านใดยังดูไม่ชัดนะครับสามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมใน อี พี นี้ก็จะเป็นนะครับพี่ๆอันนี้เป็นหลวงปู่ขาวนะครับ วัดถ้ำ เอ่อกรองเพนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับหลวงปู่ขาวรายการนี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมเอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญนะครับหลวงปู่ขาวนะครับ วัดเขาวัด วัดถ้ำกลองเพนะครับพี่ๆนี่นะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับพี่ๆรายการนี้อยู่ในเลี่ยมนะครับหลวงปู่ขาวนะครับ มีด้านหลังนะครับพี่ๆสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม นี่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมรายการนี้เลยนะครับห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมเหรียญนะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับเหรียญกลมนะครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่ ห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่ ยี่สิบสองนะครับถัดมานะครับผมเป็นสมสมเด็จแหวกม่านนะครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่รายการนี้เปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับ สำหรับนะครับผมพระสมเด็จพิมพ์แหวกม่านนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับพี่เปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมรายการนี้เลยนะครับ จะเป็นด้านหลังนะครับพี่สี่ร้อยบาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จแหวกม่านนะครับผมรายการนี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นปิดตาวัดเขาอ้อนะครับหรือว่าปิดตาพังพการนั่นเองนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสี่นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับ พังพการนะครับพี่ๆที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผม หกร้อยบาทนะครับผมหกร้อยบาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตาวัดเขาอ้อนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ หกร้อยบาทนะครับถัดมานะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมพิมพ์เตารีดนะครับตอกโค้ดนะครับผมด้านหลังนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อสนิมแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพ่อทวดองค์นี้เลยนะครับห้าร้อยบาทนะครับผมรายการที่ ยี่สิบห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับหลังเฉลิมพลนะครับพี่ๆหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับผมนี่นะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจนะครับกันได้เลยนะครับพี่ๆเปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับเป็นพระกริ่งนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับรายการรองสุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นพระกริ่งนะครับพี่ๆนี่นะครับเขย่าแล้วยังมีเสียงกริ่งอยู่ด้านในนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเปิดให้ในราคาเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับพระกริ่งรายการนี้เลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับพี่องค์นี้นะครับ รายการที่ ยี่สิบหก นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าปางอะไรนะครับผมหรือว่าพิมพ์อะไรนะครับพี่ๆแต่เป็นน่าจะเป็นกิ่งวสุทัศน์นะครับนี่นะครับ ลองดูกันได้นะครับผม นี่ด้านหลังนะครับ เปิดให้ในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่เป็นใต้ฐานนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ถัดมานะครับ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ อันนี้เป็นหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นนะครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ พิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับพี่ๆองค์นี้ผมได้มาพร้อมกับเป็นกรอบรูปแบบนี้นะครับ ผมหมายเลขนี้นะครับ รายการนี้นะครับ ผมรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ขออนุญาตนะครับผมนี่นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม องค์นี้เลยนะครับ ผมเปิดให้ในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมสำหรับปิดตาจัมโบ้หนึ่งเนื้อใบลานนะครับ รายการนี้นะครับผม เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับรายการนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นปิดตาเนื้อใบลานนะครับ นี่นะครับ หมายเลขที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ ผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ ผมฝังตะกรุดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ เป็นปิดตาเนื้อผงใบลานนะครับพี่ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับ นี่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผม รายการนี้นะครับ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ผมที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับ ผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับ แล้วสำหรับท่านใดนะครับ ผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับ ผมดูแล้วถูกใจ ดูแล้วสนใจนะครับ ว่าอยากจะเช่าบูชานะครับ ผมรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ไลน์แอดตรงด้านบนเลยนะครับ ผม แอดหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ ผมเบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามนะครับ เข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับ ผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ กติกาของทางช่องนะครับ ก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจนะครับ ว่าสนใจอยากจะเช่าบูชารายการไหนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระนะครับ องค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับ ผมซึ่งนะครับผมใน อี พี นี้ก็จะเรียงให้ตั้งแต่นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ ไปถึงหมายเลขสุดท้ายคือรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมที่สำคัญนะครับ อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับ ตรงส่วนนั้นนะครับจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับ เพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับ แต่ถ้าจะให้ง่ายกว่านั้นก็โทรมาบอกผมก็ได้นะครับ บอกผมได้เลยนะครับ ผมว่าสนใจนะครับ อยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับ หมายเลขที่เท่าไหร่นะครับ ผมใน อี พี ไหนนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ